สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียในโอกาสวันออสเตรเลียแห่งเครือรัฐออสเตรเลียซึ่งตรงกับวันที่ 26 มกราคม 2564 ข้อความว่าพณท่านพลเอกเดวิดเฮอร์รี่ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียกรุงแคนเบอร์ราในโอกาสวันออสเตรเลียข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวออสเตรเลีย ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสัมพันธไมตรีและความเข้าใจอันดีที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสอง จะเป็นพื้นฐานอันมั่นคงยิ่งสำหรับความร่วมมือในกิจการทุกๆด้านของทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐอินเดียซึ่งตรงกับวันที่ 26 มกราคม 2564 ข้อความว่าพณท่านนายรามนาถโกวินประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรุงนิวเดลีในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐอินเดียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความวัฒนาไพบูลย์ของประเทศและประชาชนชาวอินเดีย ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธไมตรีและความร่วมมืออันเข้มแข็งในทุกระดับระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอินเดียจะเจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและภูมิภาคของเราสืบไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันและพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์ 5 แห่งเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีวันที่ 26 มกราคม 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญสุขอนามัยพื้นฐานของประชาชนโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันและให้หน่วยราชการในพระองค์เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ไปมอบแก่สถานสงเคราะห์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีวันที่ 26 มกราคม 2564 จำนวน 5 แห่งดังนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวยทยะเชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุและเจ้าหน้าที่รวม 309 คนณ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคบ้านบางแค 1 เขตภาษีเจริญ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายไพศาลล้อมทองเชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนผู้พิการและเจ้าหน้าที่ณสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชายอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีปัจจุบันมีเด็กชายในอุปการะ 594 คนมีเจ้าหน้าที่ 132 คน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประเสริฐฉัตรชัยศักดิ์เชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนและเจ้าหน้าที่ณสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีปัจจุบันมีเด็กชายในความดูแลทั้งสิ้น 213 คนเจ้าหน้าที่ 44 คน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมหลวงอจิตราสนิทวงศ์ณอยุธยาเชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนและเจ้าหน้าที่ณสถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพรอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีปัจจุบันมีเด็กหญิงในความดูแล 80 คนเจ้าหน้าที่ 26 คน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนภาพรพิทักษ์ผลเชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนผู้พิการและเจ้าหน้าที่ณสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านกึ่งวิถีหญิงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีปัจจุบันมีเด็กในความดูแลและเจ้าหน้าที่รวมทั้งสิ้น 607 คน ทั้งนี้ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญที่จะต้องดูแลประชาชนทุกหมู่เหล่าให้มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและมีโภชนาการที่ดีอันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานแก่สถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันคล้ายวันพระราชสมภพวันคล้ายวันประสูติและวันสำคัญต่างๆรวมทั้งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 มาโดยตลอด สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยประสบนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอากาศที่หนาวเย็นในพื้นที่จังหวัดนครพนม วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดนครพนมจำนวน 1,000 ผืน ในครั้งนี้ได้จัดสรรให้แก่อำเภอท่าอุเทน 400 ผืนอำเภอโพนสวรรค์อำเภอนาว่าและอำเภอบ้านแพงอำเภอละ 200 ผืน จังหวัดนครพนมได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้มีอากาศหนาวเย็นทั่วทุกพื้นที่เป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะในปีนี้อากาศหนาวติดต่อกันเป็นระยะเวลานานมีประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนประกอบด้วยผู้สูงอายุคนพิการผู้มีรายได้น้อยและผู้ประสบความเดือดร้อนจากการสำรวจยังคงมีความต้องการเครื่องกันหนาวอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งการมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานในครั้งนี้สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัยหนาวมีกำลังต่อสู้ชีวิตได้ต่อไปและต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ คณะบุคคลและผู้แทนสถาบันการศึกษาร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลผู้แทนจากสถาบันการศึกษาหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมทั้งประชาชนเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เร็ววันพร้อมนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อาทิวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครศรีอยุธยา สมาคมศิษย์เก่านิสิตเก่าคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดเจ้ากรมการแพทย์ทหารเรือพร้อมคณะครูนักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีคณะบ้านศิลปะเอกชัยบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนบริษัทเครือไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือได้แก่อาคเนย์กลุ่มธุรกิจประกันและการเงินและไทยประกันภัย สมาคมเดอะเชฟประเทศไทยโรงพยาบาลโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก สโมสรลูกเสือคุณภาพสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทยคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร 2541 โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามูลนิธิชีวิตพัฒนาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศจีนกรุงเทพกองพันทหารราบโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า โรงเรียนวิทยาศาสตร์วิทยาลัยจุฬาภรณราชบุรีมูลนิธิเพื่อสังคมไทยราชสกุลสวัสดิกุลมูลนิธิไทยรวมใจสมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทยโรงเรียนบ้านคอกช้างจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาเมทาโกรกรุ๊ปสมาคมปลื้มสัมพันธ์เปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีบริษัทดาต้าเกตจำกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรมสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนภาควิชาอายุรศาสตร์เขตร้อนคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดล กองรถติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคกรมพัฒนาธุรกิจการค้า บริษัทกราฟเอเนจีเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรณศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดจบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ